สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOMSENSEI ครับ อยู่กับผมอาจารย์โอมกับเกม Seablip ครับ เปิดซีซั่นใหม่นะฮะ ใน part แรกนะครับผมเกม Seablip นะครับผมก็เป็นเกมแนวพิกเซลอีกแล้ว <laughs> ต้องบอกว่าช่องอาจารย์โอมนี่กลายเป็น Pixel Gaming แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ Seablip นะครับเป็นเกม RPG Open World นะครับแบบพิกเซลนะครับในธีมโจรสลัด นะครับผมก็จะให้เรานะรับหน้าที่เป็นคนหนึ่งนะครับที่จะได้โอกาสนะไปล่าสมบัติตกปลาตรวจสำรวจโลกอะไรก็ว่ากันไปนะครับเกมนี้ก็ยังอยู่ในช่วง Early Access นะครับผมเวอร์ชัน ศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์ห้าสาม นะก็ยังไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีละกันตอนนี้ไปรับชมในเกมพร้อมๆกันได้เลยวู้ฮู้จะจนภัยกันดีกว่าครับคุณผู้ชม เข้าสู่เกมครับ วันที่หนึ่งปีที่หนึ่งโอ้โห เดี๋ยวนะ The Horizon นะหนังสือพิมพ์นะ น้ำแข็งอาร์กติกละลายเร็วมาก มีการแบ่งแยกกันนะ น้ำแข็งอาร์กติกละลายก็จะมีแยกเป็นเส้นแดงกับเส้นฟ้าใช่ไหมแล้วก็จุดโจมตี war zone อันนี้คือ New Chief อันนี้ก็คือเป็นกัปตันเรือแบบว่ากัปตันทางทัพเรือคนใหม่นะฮะ Octopus Company has hired a new security บริษัทปลาหมึกยักษ์เนี่ยได้สรรหา Chief Security ก็คือพนักงานคุ้มกันเป็นแบบหัวหน้าหน่วยคุ้มกันนะครับ คนใหม่นะครับ เออ ว่าไปมาฮะ เอาละตอนนี้ คุณปู่อาห้อย <laughs> อะไรเนี่ยอาห้อยเนี่ยอ่านี่แหละคือบ้านใหม่ของเจ้า คุณปู่วิลเลียมนะฮะ Grandpa วิลเลียมเนี่ยโจรสลัดจะโจมตีฐานของเราแล้วเนี่ย เราจะต้องป้องกันนะอ่าไม่อย่าคิดอย่างนั้นกับเราไม่มีอุปกรณ์อ่า unnecessary แล้วกัน หลานดูสิ ปู่จะให้อะไรหลานอย่างหนึ่งนะ เป็นเรือเก่าของปู่เอง เจ้าเข้าใจอะนะอ่าผมอยากได้อยู่แล้วครับ มาเอามาเลยไหนเรือเก่าของปู่หืมอ๋อ นี่ก็อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับปืนใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งดีของเกาะดีกว่านะ อาจจะดีกว่านี้อ่าครับ ไปอีกด้านหนึ่งของเกาะ จะวางปืนใหญ่ใช่ไหมเนี่ยปู่ ยูเลกา นี่เป็นส่วนหนึ่งของเกาะที่เราอุทิศชีวิตให้กับการป้องกันมันอะนะ ยังไงก็มีซากปรักหักพังเก่าแก่อยู่ตรงนี้ด้วยแหละ อ๋อ น่าจะโดนโจมตีมาบ่อยนะครับ มีซากปรักหักพังแบบเละเทะมากเลย ทำงานได้ดีมากเลยนะ ตอนเนี้ยที่เนี่ยนะ หลานต้องไปหาคนบางคนน่ะมาช่วยช่วยป้องกันที่เนี่ยนะ เกาะของเราเนี่ยไม่ให้โดนโจมตีอ่ะ เอาละตอนนี้ก็ต้องไปแล้วล่ะ ไว้เรียกหาเรานะ bye bye Grandpa กับอะไรคือภารกิจลับเหรออ่าอะไรคือภารกิจลับครับคุณตู่คุณปู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ผมกดผิดน่ะ โอเคนะฮะ เรามาลองดู อ่า เดิน เดิน อ่า โอเค ปีนขึ้นไปได้ พายเรือได้ นี่เราต้องหากะลาสีก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะพายเรือเองได้นะฮะ ก็คือไปหาแร่บนเกาะไป world map ไปหาแร่บนเกาะก่อนดีกว่า น่าจะ work อันนี้คืออาวุธใช่ไหม ฟาดกบ โจะโจะ ตีกบไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ดู อันนี้โอ้โหนี่บนเกาะเราเหรอเนี่ยมีกระต่ายอยู่ข้างบนน่ะผมเห็นล่าได้ไหมอันนี้อะไรอะ ซับอ้าว อ้าว อะไรวะสำรวจนิดนึงอ่าสวัสดีโอมนี่เป็นของขวัญเล็กน้อยที่เราจะให้นะเป็นอุปกรณ์ในการทำฟาร์มนะเป็นเมล็ดพืชนะเอ่อเราสามารถที่จะปลูกที่นี่ได้นะปลูกพืชบนเกาะได้ด้วยโอเคได้เมล็ดแครอทอันนี้อะไรเนี่ยเมล็ดอะไรไม่รู้ turnip ปะอันนี้ก็พลัมนะอย่างงี้ปะอ้าวเข้าบ้านได้ด้วยเอาไปเก็บข้างในก่อนนี่เอาไปเก็บได้ อะไรที่ยังไม่ใช้ก็เก็บได้อย่างเงี้ยเหรอมีเตียงนอนข้างในด้วยโอ้โหยังไม่ชินกับการ ยังไม่ชินกับการ control ตัวนะฮะอ่าสวัสดีนะโอมฉันมีปัญหานิดนึงกับสะพานที่อยู่ด้านนอกน่ะคุณพอจะมีเวลามาตรวจสอบและแก้ไขให้ฉันไหมเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะฉันเชื่อว่าคุณจะสนใจขวดวิเศษที่สามารถเก็บเรือได้อ๋อขวดเก็บเรือแบบใน Pirate of the Caribbean ปะขอแสดงความนับถือนะจากอัลเฟรดอัลเฟรดขอแสดงความนับถือมาโอเคเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันอันนี้คือใครเนี่ยคุยได้อ่ะห้อยอันนี้คือวิลสันแฮมเมอร์เฟลนะฮะเป็นคนที่เราสามารถที่จะเอามาเป็นพวกได้ฟรีด้วยอย่างนี้ก็เอาดิรออะไรฮะเอามาฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยกัปตันโอเคเราได้กะลาสีมาแล้วหนึ่งคนครับอีกคนหนึ่งอันนี้ก็จะมาสมัครหรือเปล่าเนี่ยคนนี้เอดาโบนครับบอกว่าจะรังเกียจไหมถ้าฉันจะมาขอร่วมทีมกับคุณแล้วก็ค่าจ้างของฉันก็คือทองคำเก้าร้อยห้าสิบโอ้โหคุณเอดาครับ เอ่อแล้วผมจะไปหาทองมาจากไหนเก้าร้อยห้าสิบให้คุณเนี่ยว่าโอ้เดี๋ยวขอบคุณครับไม่เป็นไรผมขอปลูกผักก่อนแล้วกันผมคิดว่าผมน่าจะปลูกผักได้นะอันนี้อะไรเนี่ยสำรวจได้ไหม อ๋ออย่างนี้เหรอ อ้าวโหขุดอย่างนี้เลย สามละ สี่ ห้าอย่างนี้ป่ะ ห้าแปลงอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีผมเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ตรงนี้อันนี้ beet seed อันนี้ turnip แล้วก็แครอท หนึ่ง สอง อันนี้อันนี้เอาลงไม่ได้เหรอ อ๋อมันติดต้นไม้ ต้องตัดต้นไม้ออกก่อน นี่ อ๋อเข้าใจ เป็นจังซี่นี่เอง นี่แหละ สองสามสี่เออโอ้สองสามสี่มาสามารถหยอดได้แล้วเมล็ดมีตอตอด้วยเหรอต้องขุดตอตอออกด้วยปะเนี่ยอ๋อนี่ไงอ๋อมันเป็นจังซี่นี่เองโอเคนี่ขุดใหม่ นี่เราก็จะลง ลงลงโอเคครบห้า เอาละไอ้นี่ต้นไม้ตรงนี้บังว่ะ ขุดทิ้ง ตัดทิ้งตัดทิ้ง เอออย่าบัง เดี๋ยวมันจะบังตรงที่ผมปลูกผัก นี่ อ้าว มันไม่มี energy บอกหรือว่าเรามี energy เท่าไหร่เนี่ย มะพร้าวก็ต้องขุดหลุม โอเค จะได้รู้ไว้ว่าต้องทำแบบนี้ <laughs> โอเค มา ปลาตกได้ไหมปลา โอ้ย ปลาตกได้ด้วย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมีปลามากิน เฮ้ย ได้แบบนี้เลยเหรอ ปลาร็อกครับ ปลาร็อก แต่ถ้าปลาล้านี่อีสานมากหลาย เราจะไปดู world map หน่อย อ้าว พายออกไปอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้คือเกาะของเราใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนล่าปลาวาฬ มันมีเรือล่าปลาวาฬ ความหวังทั้งหมดน่าจะหายไป ไม่มีอาหารเหลืออยู่บนที่รกร้างแห่งนี้ มีเพียงเหล้าลำเปล่าขวดหนึ่ง เป็นเพื่อนเท่านั้น ขอให้โชคชะตาทำให้คุณมีทะเลที่ใจดีมากกว่าฉัน ถ้าคุณไม่มีไม้มากมาย อาจกอบกู้รองด็อกเรือเหรอ ชื่อรองด็อกปะที่รักของฉันได้ โอเค เอ่อ ไอ้นี่น่าจะโดนพายุฮะ มันบอกเราว่าเราไปทำให้ปลาวาฬตัวนั้นมันหนีไม่ได้ครับ แล้วว่ามันจะโจมตีเรา เอาดิ มาดิ อยากลองดูเหมือนกันว่าโจมตีเรือทำไง อ๋อ นี่เรือเราเหรอ อ่า เรามีสองคนครับ select sailor ก็คือ อ่า เราเลือกตัวก่อน มาจับ เฮ้ย โอ้ยมึงยิงอย่างงี้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่นี่นี่ใส่กระสุนใส่กระสุน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มันยิงสองเม็ดแล้ว อู้อุ้ย เอาเรือพังวะเนี่ย ซ่อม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  ซ่อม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  เดี๋ยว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 ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน ยิง เออโดนอีกแล้ว โอ้ย นี่ทำไมมันแม่นจังอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เล็งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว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 เอาซิ เอาซิ ยิงมันซิ เรายิงเองดีกว่า ให้ไอ้นี่ไปบังคับ ยิงยิงยิง ยิงสักดอกสิ fire อ๋อ fire ยิง ยิงดิ นี่แน่โดนเหมือนกัน มา มา โดนเหมือนกัน โอ้ย เรา เรายิงแม่นอยู่ใช่ไหมโอเค นี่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 ยิง ยิงเอ้ย ชนะเว้ย เพื่อ continue โอเค อันนี้ level up ด้วย แล้วก็เรือลำนี้ฮะทำให้เราสามารถที่จะได้ไม้ทั้งหมด สิบห้า แผ่น จะจะซ่อมเรือไหม หรือว่าเอามันไปเป็นแบบว่าเป็นอะไหล่ก็คือเอาแต่ไม้ไป attempt for repair เออ ซ่อมดีกว่า อ่า แล้วก็เอาเรือมันไปด้วย เออ นี่ไง เราซ่อมเรือมันแล้วเราเอาเรือมาเป็นของเราได้ด้วยเว้ย เขาบอกว่าเมื่อไม่มีลูกเรือศัตรูเหลืออยู่บนเรือ คุณสามารถยึดเรือและปล้นการอัปเกรดที่เหลืออยู่ แม้ว่าบางลำอาจได้รับความเสียหายเกินกว่าที่จะใช้มันได้ก็ตาม อ๋อ โอเค เข้าใจ อ่า เราเอาอะไรไป เราเอาอะไรไปอัปเกรดเรือเราได้ไหม เอาเรือมันลบทิ้งไปเลยแล้วกัน จัดไป อุ้ยได้เงินพันหนึ่งแน่ เฮ้ย work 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 small bomb ได้ระเบิดลูกเล็กมาด้วย เก็บไว้ใน cargo เรือ จัดไป take all เฮ้ย แจมว่ะ we win เฮ้ยเฮ้ยมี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 โจรสลัดมา ไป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  เล่นเรือเต็มกำลัง เรือเต็มกำลังกลับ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 อ่าดูดูกะลาสีหน่อยกะลาสีคนนี้เฮ้ยเราจ้างได้แล้วอ่าเราจ้างได้แต่ว่านี่ไงเราจ้างได้แล้วเนี่ยกะลาสีคนนี้เก่งอะไรเนี่ยเลือดห้าเนี่ยเลือดเยอะกว่าไอ้แฮมเมอร์เฟลนี่อีก skill โชคลาภด้วยเออแต่เงินเงินเราพอไหมเงินพอนะอ๋อเงินมันขึ้นแล้วเหรอโอ้มันบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราขึ้นลองลองขึ้นเกาะก่อนเดี๋ยวเราจะไปหาตีเรืออีกลำหนึ่งก่อนอ๋อนี่มันออกสำรวจแบบนี้ได้เลยนี่หว่าโอ้โหโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเรือเจอเรือเอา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  เอาเอาเอา เรือแบบนี้ยิง อย่างเดียวยิงอย่างเดียวไม่ต้องสนอะไรนะฮะเลือดแค่ห้าเลือดเอ้ยเอ้ยไอ้นี่มันปล่อยทุ่นระเบิด มันปล่อยทุ่นระเบิด นี่แหละโดนก่อนเป็นไงล่ะเหลือรั่วเปล่าโอ้ยนี่มันปล่อยทุ่นระเบิดมันสายทุ่นระเบิดเหรอยิงอีกยิงอีกตูมเอาพังเปล่าอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งเฮ้ยทุ่นระเบิดอุ้ยมีมีน้ำแข็งด้วยเจอเรือพังเป็นไงล่ะเรียบร้อยเสร็จเรามันทำอะไรเราไม่ได้เลยเว้ย easy มากครับเรา level up แล้วครับเราสามารถที่จะเลือก skill ได้อันนี้ก็คือ skill water expert ก็คือสามารถที่จะซ่อมเรือไม่ให้น้ำมันซ่อมเรือน้ำที่รั่วอันนี้ก็คืออันนี้คืออะไรวะมันบอกว่าใช้เวลา ยี่สิบห้า วินาทีสร้างภูมิคุ้มกันต่อไฟพิษแล้วก็ไฟฟ้าเอ้ยอันนี้น่าจะดีแต่อันนี้ก็คือกันเรือรั่วเรือรั่วเรามีปั๊มน้ำอยู่แล้วเอานี้ดีกว่าส่วนอันนี้ technician ไอ้นี่สามารถที่จะซ่อมแซมการอัปเกรดที่เสียหายทั้งหมดทันทีระหว่างการต่อสู้กับอันนี้ก็คือสามารถที่จะฮิวเลือดให้เพื่อนได้บวกสองฮิวเลือดก็ดีไอ้นี่เป็นหมอดีนะเพราะว่ามันเป็นเออเอาเอานี้ดีกว่าน่าจะ work เอาไม้ก่อนไม้ก่อนเนี่ยเราจะกลับเกาะของเรานะฮะเราจะกลับเกาะของเราอ่าเราขึ้นเกาะจากข้างหลังกลับไปที่บ้านของเราก่อนสุดยอดสุดยอดเกมมันไปได้เลยนี่หว่าหนุกดีนี่เราจะจ้างคนนี้จ้างเลยมาคุณผมจะจ้างคุณ ไป แล้วเราจะออกไปสำรวจโลกกันอีกโอเคไปครับเราจะล่องเรือฮะเจออีกแล้วลุยเฮ้ยนี่เรือโจรสลัดด้วยมายิงมัน นี่เราใช้ อุ๊โอ้โหโดนก่อนเลยหนึ่งที แต่ไม่เป็นไรเจ๊คนนี้เขาปั๊มน้ำออกจากเรือเราให้อยู่ Fire Fire นี่เป็นไงล่ะนี่ฮิวได้ด้วยนี่เป็นไงจริงๆไม่ต้องรีบกดก็ได้นะเนี่ย Fire นี่ Fire เลือดเรือเรายังเหลือตั้งแปดเหลือตั้งหกนะโอ้โหโดนหนึ่งทีครับเรือจะพังโดนอีกดิมา เรียบร้อยครับแบบนี้ เรียบร้อยทิ้งไปเลยจมไปเลยเราไม่เอาครับเรือกระจอกเราหาของก่อนต้องการเงินได้ turnip มาด้วยเงินแปดสิบถ้าขายใช่ไหมเออเอามากินเป็นอาหารได้ด้วยเราให้โอ้มันไม่ชอบเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อต้องให้ของดีๆด้วยอ่าเข้าใจละลุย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  ล่องเรือไปต่อเจออีกหนึ่งลำเดี๋ยวเราเอาลำนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะขึ้นเกาะนู้นนะลำนี้น่าจะไม่เท่าไหร่ใส่ก่อนได้เปรียบอย่างเดียวตอนนี้เลือดแค่สี่อ่ะโอ้โห easy ถ้าเลือดแค่สี่เนี่ย อุ้ยเดี๋ยวยิงโดนไอ้นี่แล้วหิวก่อนหิวก่อนโอ้ผมเลือกไอ้ปืนใหญ่ตัวนี้มานี่คือแบบถือว่าเลือกมาถูกต้องแล้วนี่ไงโอ้โหสองนัดเท่านั้นเรายิงแม่นซะด้วยเรื่องเรื่องเรียบร้อยครับเลเวลเกือบ up เนี่ยทิ้งทิ้งครับของชิ้นหนึ่งมันให้แล้วมันอยู่นานเออเฮ้ยมีสมบัติ สมบัติสมบัติอะไรไม่รู้เก็บก่อน โอ้ได้เงินครับ ตอนนี้เงินเพียบ สามพันหกร้อย มา อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือเราเราเองนะครับ เราเป็นกัปตัน ทีนี้เราเป็นกัปตันที่เป็นตัวยิงเนี่ย ผมว่า reload speed เนี่ยสำคัญ ต้องอัพ reload speed ก่อน เป็นไง ทีนี้เราจะขึ้นฝั่งตรงนี้ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเรือจะพัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อซ่อมเรือก่อนนะ ซ่อมเรือตรงไหนเนี่ย เอ่อ reset rest and heal ครับ นี่ไง ซ่อมเรือก่อน โอเค rest and heal ปุ๊บ save and sleep ได้ด้วยเหรอ อ่ะ เราลอง save and sleep สิ โอเค เกม save แล้ว อ๋อ มันจะขึ้นวันที่สองเลย โอ้โห พอวันที่สองปุ๊บ โจรสลัดเพียบเลยว่ะ โอ้โห โหดมาก สวัสดีโอม คุณปู่ขอให้ฉันขอความช่วยเหลือทันทีน่ะ ช่วยเหลือใครอ่ะ ปู่ของนายอ่ะ แย่งสิ่งนี้มาจากบริษัทออกโตปูสอ่ะนะ เดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ เขาทำให้คนในบริษัทออกโตปูสโกรธมากๆเลยนะ ไปที่สปิริตเบย์อ่าอ่าหาดสปิริตใช่ไหม คุณปู่รออยู่ที่นั่น โอเค ปู่ของเรารออยู่ที่เกาะนี้นะครับ แต่โอ้โหดูดิ เพียบเลยนะฮะ โจรสลัด เราจะไปสปิริตเบย์ได้ไหม ก็มารอดูกันที่ part หน้าแล้วกันนะ part นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมในเกม Seablip ใน part ที่หนึ่งนะครับผมฝากติดตามด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง AOMSENSEI ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์วิดีโอใหม่ๆของช่อง AOMSENSEI นะครับผมจารย์โอมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม